ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะมาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำขอบคุณที่ติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครตกงานฟังทางนี้เลยค่ะมีงานว่างถึง 200,000 อัตราเลยรอคุณอยู่นะคะเนื้อหาข่าวเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามด้วยกันเลยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลกระทรวงแรงงานก็ได้เน้นย้ำกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญและดูแลกลุ่มเปราะบางผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างเร่งด่วนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างเท่าเทียมนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาฟื้นตัวโดยเร็ว ทั้งนี้ค่ะได้สั่งการกรมการจัดหางานลงพื้นที่พบปะนายจ้างสถานประกอบการที่ยังมีกำลังการจ้างงานเพื่อรวบรวมตำแหน่งงานว่างเตรียมพร้อมช่วยเหลือผู้ที่ว่างงานและประสงค์หางานทำจากทั่วประเทศพร้อมการแนะแนวอาชีพแนวทางการประกอบอาชีพอิสระและการฝึกอาชีพอิสระที่เน้นการเพิ่มทักษะที่หลากหลายให้สามารถปรับตัวเพื่อประกอบอาชีพอื่นๆได้ จากการลงพื้นที่นะคะพบว่าขณะนี้มีนายจ้างสถานประกอบการที่มีความต้องการจ้างงานเป็นจำนวนมากซึ่งมีตำแหน่งงานว่างทั้งสิ้นกว่า 225,207 อัตราเลย สำหรับตำแหน่งงานว่าง 10 อันดับแรกที่นายจ้างสถานประกอบการต้องการมากที่สุดได้แก่ดังนี้นะคะ 1. ค่ะแรงงานด้านการผลิต 2. แรงงานในด้านการผลิตต่างๆแรงงานทั่วไป 3. แรงงานด้านการประกอบ 4. ตัวแทนนายหน้าขายบริการธุรกิจ 5. พนักงานขายและผู้นำเสนอสินค้า 6. พนักงานบริการลูกค้า 7. พนักงานจัดส่งสินค้า 8. ผู้ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้า 9. ตัวแทนขายผลิตภัณฑ์ 10. เจ้าหน้าที่คลังสินค้า ซึ่งทางด้านนายไพโรจน์ โชติเสถียรนะคะรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าผู้ว่างงานที่ประสงค์จะหางานทำสามารถเลือกสมัครงานผ่านช่องทางการให้บริการจัดหางานรูปแบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ smartjob.doe.go.th หรือไทยมีงานทำ .com เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางไปติดต่อที่สำนักงาน ลดการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ในกรณีที่ไม่สามารถใช้บริการแบบออนไลน์ได้ สามารถติดต่อขอรับบริการณศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center นะคะ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 และสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะจริงๆงานว่างเหลือเยอะเลย ใครนะคะที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะที่ Mommy Tee News ได้บอกไล่แต่ถ้าใครนะคะไม่สะดวกในการที่จะทำแบบออนไลน์นะ ก็สามารถนะคะไปสอบถามที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ